ครับสวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจพัดพารวยและก็บ่าวเส Channel นะครับ มื้อนี้ก็ จะมาให้ตัวเลขแนวทางนะครับของเลขวิ่งสายป่านะครับมาตามต่องวดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ก็พลาดไปนะครับบ่เข้า บ่เข้านะครับสำหรับเลขวิ่งสายป่า ก็พลาดไปในงวดที่ห้านะครับสำหรับสี่งวดที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับงวด งวดที่ห้าเมื่อกี้นี้บ่เข้านะครับ นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วก็กรุณาครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขจากเจพัดพารวยและก็บ่าวเส Channel นะครับ ครับสำหรับงวดที่ผ่านมาท่านใด ที่ถือ อ่า ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์ ศูนย์ห้า แล้วก็ห้าสามนะครับไปก็แสดงความดีใจนำนะครับดีใจนำ แล้วก็ สำหรับตัวเลขคำนวณนะครับคำนวณของ เลขวิ่งสายป่ากับบ่อเข่านะครับเมื่อกี้ในให้ไป วิ่งหนึ่ง เจ็ดกับแปดนะครับ จับคู่กันหนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม แปดนะครับแล้วก็สาม สี่นะครับ ปรากฏว่าบ่เข่านะครับงวดเมื่อกี้บ่เข่า ก็ ขอโทษขออภัยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขคำนวณนะครับเนาะคำนวณมันก็บ่คือการบ้านปานใดเนาะครับเนาะบ่คือเฮาไป เฮ็ด โรงเรียนนะครับเนาะไปเรียนข้อสอบข้อหยังเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาก็มาวัดใจเนาะครับเนาะว่ามา เบิ่งใส่กันคำนวณเบิ่ง คนคำนวณกับคนออกมันก็อยู่คนละที่นะครับเนาะเฮาก็บ่ได้ว่า จังใดเนาะครับเนาะ ครับสำหรับ ที่ให้ไปเมื่อกี้นี่ก็ เลขออกนะครับเนาะออกไปก็ คำนวณก็บ่ถือนะครับก็ไปถือเลข อ่าก็ถืออยู่นะครับอ่าบ่าวเสก็ได้บนล่างอยู่ ได้บนล่าง ได้จากความฝันนะครับ ก็คำนวณบ่เข้าก็ได้ความฝันคือเก่าจังซี่เนาะครับเนาะปกติมันเป็นปกติแบบนี้อยู่แล้วบางที่ อ่าคำนวณได้ ก็เลขก็ เลขความฝันมันก็บ่แม่นจังซี่นะครับเมื่อกี้นี่ก็ เจพาดเพิ่นฝันเนาะครับเนาะเพิ่นฝันว่า อ่าได้ไปอยู่โลงศพนะครับโลงศพ งวดงวดก่อนพุ่นช่วงที่อัน มีอ่าญาติคนตายนะครับอยู่ในหมู่บ้านนี้ เพิ่นเสียชีวิตนะครับ งวดที่แล้ว เพิ่นอายุหกสิบเอ็ดนะครับ ก็ฝัน ฝันว่า เห็นเพิ่นนะครับเพิ่นมาจังใดบุเจพัดเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลย เอาเลขอายุนะครับเพิ่นก็ได้หกหนึ่ง นะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งก็ ก็ถืกนะครับงวดงวดงวดที่ผ่านมานะครับ ฝันสำหรับงวดนี้ก็งวดนี้เจพัดเพิ่นก็ไปฝันฝันเกี่ยวอีกนะครับ ฝันว่า อ่าได้ไปอยู่โลงศพเพิ่น นะครับไปอยู่โลงศพเพิ่นที่นี่ อยู่ไปแล้ว เอาไปวัดนะครับเพิ่นก็เลยตีความฝัน เพิ่นมาตีความฝันมาเว้าสู่ อ่า ญาติพี่น้องข้างๆบ้านนี่แหละครับไปถามเพิ่นว่า เลขโลงศพเพิ่นตัวใดนะครับ ปรากฏว่าเลขโลงศพเพิ่นห้าศูนย์นะครับเนาะห้าศูนย์ แล้วที่นี่เจพัดก็เลย โทรคุยกันกับหมู่ที่เฮ็ดงานอยู่ทางต่างประเทศนะครับอยู่เกาหลี เพิ่นก็เลยไปตีความฝันใส่กันนะครับโลงศพก็สี่สิบแล้วว่าซั่น เจพัดก็เลยว่า แต่ฝันเกี่ยวเลขฝาโลงเพิ่นเด้จังซี่นะมันก็ เพิ่นก็เลยไปจับใส่กันนะครับเป็นสี่ศูนย์ห้านะครับปรากฏว่าหมู่อยู่เกาหลีเพิ่นถืกหลายนะครับถืกหลายถืกคัก แล้วก็ก่อนมื้อเลขออก อ่า อ่า พอเพิ่นพ่อตาเพิ่นอยู่บ้านนี่เนาะครับเนาะเพิ่นได้ฝัน ฝันว่า อ่า มีคนฮ้องมานะครับว่าเลขออกแล้วว่าซั่นเลขออกออกตัวใดว่าซั่นออกตัวเก่าออกตัวเก่าตัวใดห้าสามพะนะ ห้าสามบ่าวเสก็เอะใจอยู่ ห้าสามมันงวดใดเนาะ อ่า ตีโจทย์บ่แตกนะครับตีโจทย์บ่แตกก็ว่าห้าสามมันตัวใดเนาะบาดนี้ซั่นว่า วันนี้เจพัด เจพัดเพิ่นก็เลยไปจุดธูปอยู่อ่า เทิงหิ้งพระนะครับจุดธูป เพิ่นก็ได้เลขมา อ่าเก้าสามห้า นะครับ ก็เลยมาเข้ากันกับ เลขตัวนี้นะครับเลขความฝันเพิ่นก็เลยไปซื้อก็เลยได้บนล่างนะครับ สรุปก็คือ เลขคำนวณบ่เข้าแต่ว่าได้ความฝันนะครับได้ความฝัน ก็นั่นก็ยังว่าถือว่าเป็นโชคดีนะครับโชคโชคดี ก็ สำหรับ บ่าวเสกับเจพัดก็ถืออยู่ทุกงวดนะครับถืออยู่ทุกงวด บ่ได้ ถือคำนวณก็เข้าความฝันอยู่ประจำจังซี่เนาะครับเนาะอันนี้ก็เว้าสู่กันฟังเนาะครับเนาะ แล้วก็งวดที่แล้วบ่าวเสก็ให้ไปนี่ มันก็ไปออกธกสนะครับธกส ธกสกับออมสินซะ เนาะครับเนาะธกสเพิ่นออกไปบ่าวเสให้เนาะครับเนาะ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด แปดศูนย์ หนึ่งแปด สามแปด สามสี่นะครับเนาะธกสมันออกแปดศูนย์นะครับธกสออกแปดศูนย์โอ้ยสนุกออกไปแล้วบ่าวเสว่า บัดนี้ไอ้เจ้เพิ่นอยู่ร้านเพิ่นเลยว่าออกไปแล้วก็ออกอีกได้เพิ่นว่า ก็ ก็ คือวันนั้นล่ะครับมันเคยออกไอ้หยังก่อ หนึ่งเก้าหรือออกหกเก้าอหย่างประมาณนี้นะครับมันออกตัวเก่ากะเพิ่นก็เลยว่างวดงวดตะกี้มันก็เคยออกเรียกเพิ่นก็วางสีเนาะครับเนาะปรากฏว่ามันก็บ่ออกนะครับ แล้วก็ออมสินก็ไปออกสิบเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด บ่าวเสก็ให้หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ก็อยู่ในนี่นะครับเนาะ ก็อยู่ในนี่อยู่แล้วก็ให้ตัวสุดท้ายตัวแถมไปก็ สามสี่นะครับสามสี่ สามสี่ สี่สามกลับไปกลับมานะครับเนาะเลขมันออกห้าสาม อันนี้ก็ เฉียดเฉียดชิวๆนะครับเนาะเฉียดเฉียดชิวๆ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังนะครับเว้าสู่กันฟัง อ่าพลาดไปนะครับเอางวดนี้แก้ตัวใหม่นะครับแก้ตัวใหม่ สำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับงวดนี้เป็นงวดเอ่องวดที่หก ที่ จะ นำมาเสนอนะครับเอาไปลองเบิ่งครับเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่งงวดนี้ ก็จะให้เป็นสามตัวนะครับเนาะงวดเลขวิ่งนะครับเนาะ แล้วก็เลขจับคู่ แล้วก็เลขสามตัวนะครับเนาะวิ่ง เอามาเริ่มกันจากเลขวิ่งนะครับวิ่ง วิ่งสี่ แล้วก็หกแล้วก็เจ็ดนะครับ สี่ หก เจ็ดนะครับ จะเด่นให้อยู่ประมาณหกกับเจ็ดนะครับเด่นหกกับเจ็ดนะครับสำหรับเลขวิ่งเนาะครับเนาะ เลขวิ่ง เอาไป จับ ท่านใดมักหกมักเจ็ดนะครับไปจับเอา ตัวใดตัวหนึ่งจังสี่เนาะครับเนาะเอาไปมัก แล้วแต่มักนะครับแล้วแต่มักอันนี้บ่าวเสก็เฮ็ดมา นำเสนอมาให้ เอฟ ซี ไปลองเลือกซื้อเลือกหาเบิ่งนะครับ แล้วก็สำหรับเลขสองตัวนะครับบนล่างนะครับบนล่าง บนล่างอยู่ในตัวนะครับกลับพร้อม กลับพร้อมแต่ว่าบ่าวเสบ่ได้กลับให้นะครับบ่ได้กลับให้แต่ไปกลับเอานะครับ คู่แรกก็จะเป็น หกสองนะครับ หกสาม หกแปด แล้วก็สี่ห้า สี่เจ็ด แล้วก็สี่เก้านะครับสำหรับเลขสองตัวนะครับกลับพร้อมบนล่าง ไปกลับเอาครับไปกลับเอา บ่าวเสกะบ่ได้กลับให้นะครับเฮ็ดซ้ำนี้นะครับแต่ว่าบอกแล้วว่าให้ไปกลับเอานะครับไปกลับเอาสำหรับเลขสองตัว งวดนี้งวด งวดที่หกนะครับเนาะที่เฮ็ดออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็เลขสามตัว <coughs> เลขสามตัวก็จะเป็น ไหมากะ หกสามแปด แล้วก็ สี่เจ็ดเก้า นะครับเด้อ หกสามแปดแล้วก็สี่เจ็ดเก้า นี่ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางสำหรับตัวเลขนะครับอ่าสำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อบ่าวเสก็จะเฮ็ดเป็นพิเศษพิเศษอยู่ อ่าท่านใดก็เบิ่งนะครับบ่าวเสจะ จากเลขสามตัวก็จะเป็นเลขสองตัวอยู่ในหันนะครับเนาะแต้มสีไว้อยู่ครับเฮ็ดสีไว้อยู่เฮ็ดให้เด่นอยู่ แต่ว่าท่านใดบ่มักสามตัวก็เล่นสองตัวก็ได้จังซี่นะครับเนาะ นี่ก็เป็น นั่นอยู่นะครับเฮ็ดให้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็แล้วก็มีตัวหนึงนะครับที่ว่าบ่าวเสบ่ได้ให้นะครับบ่ได้ลงให้ก็มักอยู่ แต่ว่าคิดว่ามันหลายมันอาจจะหลายจังซี่นะครับ ปกติแล้วก็ ให้ ปกติแล้วก็ให้หกหางเจ็ดหางนะครับเนาะเจ็ดหาง ก็บ่ได้ให้ตัวหนึงนะครับเอา ให้ให้อีกตัวหนึงก็ได้ครับอีกตัวหนึงเนาะครับเนาะเสียดาย ก็เป็น จังใดอยู่จังซี่นะครับเนาะ เอาเป็นเลขสองตัวก็ แถมอีกคู่หนึงเนาะครับเนาะเป็น เป็นหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า หนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งห้า สำหรับ เลขอ่า แถมนะครับแถม เลข คิดว่านะครับเลข เป็นจังไดล่ะเสียดายเสียดายอยู่จังซี่นะครับคันบ่ให้ เอฟ ซี ไปก็ได้แล้วก็เลขสามตัว สามตัวก็จะ เว้นเว้นวักๆอยู่ครับอ่า ท่านใดก็เบิ่งเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งเพราะว่าบ่าวเสก็ เฮ็ดเขียนเขียนไว้แล้วก็จะขึ้นขึ้นให้เบิ่งแล้วก็สังเกตเบิ่งนะครับเด้อสังเกตเบิ่ง แล้วก็หาจะมาย้ำเบิ่งนะครับเลขวิ่งสายป่างวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมพศหกสิบห้าเนาะครับเนาะ วิ่งที่สี่ หกแล้วก็เจ็ดนะครับเด้อ วิ่งสี่ หก เจ็ดแล้วก็ สองตัวก็หกสองนะครับหกสาม หกแปด สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้าแล้วก็ให้อีกคู่หนึ่งก็เป็นหนึ่งห้านะครับเด้อ อีกคู่หนึ่งก็เป็นหนึ่งห้า บนล่างนะครับบนล่าง กลับไว้พร้อมนะครับบนล่างกลับพร้อมท่านใดมักตัวใดก็นั่นว่าไปนะครับสำหรับเลขสองตัวก็จะเด่นให้ที่ หกสาม หกแปด สี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้านะครับเด้อ หกสาม หกแปด สี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้า แล้วก็เลขสามตัวก็จะเป็นหกสามแปดแล้วก็สี่เจ็ดเก้านะครับ แล้วก็เบิ่งเฮาเบิ่งเบิ่งเลขสามตัวนำว่าอ่า มันจะ จะเฮ็ดไว้อยู่ครับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับเด้อหลักสิบหลักหน่วยท่านใดมักสองตัวมักสามตัวจับสามตัวก็ได้ เอาสองตัวก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเอาไว้ ไว้ไปเบิ่งนะครับเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วครับเอาไปเบิ่งใส่กันเอาไปลองเบิ่งครับไปเบิ่งใส่ ว่างวดนี้มันจะมา คืองวดที่เคยผ่านๆมาบ่เนาะครับเนาะงวดเมื่อกี้ก็ผ่านไปให้สามสี่สี่สามไปออกห้าสามซะสิเนาะครับเนาะ อ่า ก็คิดว่างวดนี้ก็บ่น่าจะผ่านนะครับเด้อ พี่น้องอันนี้ก็เอาไปลองเบิ่งนะครับเอาไปพิจารณาเอา นะครับอ่าแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าก็จะเป็น อ่าน่าจะเป็น เลข อ่าใบเลี่ยงเบอร์นะครับใบเลี่ยงเบอร์แม่น้ำหนึ่งหรือว่าอ่าคำชะโนด มีหลายอย่างนะครับหลายอย่างรอติดตามนะครับรอติดตามคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ